สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาอยู่ในเกม Slither dot io นะคะ ในโทรศัพท์นั่นเอง วันนี้นะคะเราก็มาลงคลิปอีกแล้วนะคะ ในเมื่อเราไม่ได้ลงคลิปมานานมากเพราะไม่มีเวลานะคะ แล้ว channel เรานะคะเพิ่งเกิดเพิ่งเกิดเพิ่งเปิดใหม่แล้วด้วยนะคะ ก็เลยมีคลิปไม่มากเนาะแล้วก็ไม่รู้สิ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูเช็ค skin กันเลยค่ะ เราใช้ skin นี้นะคะ เพราะว่าเราถือว่าเป็น skin นำโชคค่ะ เพราะว่าเราใช้ skin นี้ทีไรนะคะ เป็นที่หนึ่งทุกที แต่ก็ไม่บ่อยนักค่ะ แล้วก็ skin นี้นะคะสอง skin นี้เป็น skin ใหม่เลยที่โอ้ดีมากค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ skin นี้นะคะ ในการเล่นกันไปกันเลย สวัสดีครับ ผมชื่อ ผมยังไม่ได้ตั้งชื่อตัวเองเลยอะ <laughs> ลืมตั้งนะ ไม่ต้องตั้งหรอกเดี๋ยวแหลก เบื่อ เรียบร้อย แค่นี้ก็ตายแล้ว ขอโทษนะคะ พอดีว่ามันมีแบบว่าโฆษณามาตลอดเลยอะตอนที่เล่นในโทรศัพท์นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้อยู่แล้วเนาะ เราก็ไม่ถือสาอะไรมาก แล้วก็อีกอย่างนึงค่ะ เรานะคะเล่น Popcorn Chef มาด้วยนะคะ Popcorn Chef คงจะไม่สนุกอะไรเท่าไหร่หรอกเนาะ เพราะว่าตอนนั้นก็ลงคลิปใหม่ๆ ก็เลยไม่กล้า แสดงออกเท่าไหร่นะคะ แต่ตอนนี้ก็โอเคแล้วนะคะ แต่ก็ยังเป็นหวัด อ่ะ เราเป็นหวัดอยู่ เป็นหวัดนะคะ หวัดกิน อยู่ดีก็เป็น อยู่ดีก็หาย ไม่รู้เป็นไรก็ไม่รู้นะคะ เอาถ้าเกิดยังไม่หายจากการเป็นหวัดแบบหลายๆวันนะคะ ก็จะไปหาหมอเนาะ ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอตลอดเลยใช่ไหม ไม่จำเป็นก็ได้เนาะ ใช่ไหม เออ ทีนี้ เราก็เคยจะ เราเคยอยากเป็นที่หนึ่งอยู่ครั้งนึงนะคะ แล้วก็ตั้งใจมากๆเลย แล้วก็จะเป็นที่หนึ่งเนาะ เพราะว่า <coughs> คงอยากเป็นที่หนึ่งแหละ แต่พี่สาวของ พี่สาวของนานินะคะ ก็ไม่ได้อะไรมากเนาะ ก็เขาก็เล่นอยู่เป็นบางครั้งนะไอ้เจ้าตัวเนี้ย แต่ว่าเราเล่นทุกครั้งเลย แต่ว่าไม่ได้อัดคลิปมานะคะ เพราะว่าถ้าคลิปซ้ำๆกันหลายๆรอบก็จะไม่โอนะ เพราะว่าเราแบบ แต่ว่าต้องขออภัยด้วยนะคะ พอดีว่าลงคลิปช้าเนาะ เพราะว่าไม่มีเวลาเลย เอาแต่ จับตามองหนังสือนะคะ ตอนนี้นะคะเราอายุเพียงได้แค่เก้าขวบแค่นั้นเอง นานี้อายุเก้าขวบนะคะ ทุกคนอาจจะไม่รู้ เพราะว่า นานี้ไม่มีเวลาก็เพราะว่านานี้เรียนบัลเล่ต์วันเสาร์ใช่ไหมคะ วันอาทิตย์ก็ว่าง แต่ว่าวันอาทิตย์ปกตินะคะ นานี้จะไม่ค่อยยุ่งกับโทรศัพท์นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณแม่ว่านะ เพราะว่านานี้เนี่ย เป็นคนที่ชอบจ้องแต่จอนะคะ ไม่เคยทำอะไรมากมายเลย
แอบเล่นโทรศัพท์ด้วย
รู้เลยนะ
เปิดแอร์เองด้วย
นี่คือพ่อของนานีเองนะ
เก่งนะเนี่ย
ใช่หนูเก่งอยู่แล้ว
จะรักดีไหมเนี่ย
รักรักให้มากๆด้วย
เออเกเรอย่างนี้ต้องรักมากๆนะ
ใช่ อากิเป็นพ่อของนานีเองนะคะ นานี ชอบ พ่อก็ชอบหยอกเล่นนานีอย่างนี้แหละ เพราะว่า พ่อบอกว่าถ้านานีอ่ะเป็นเด็กดีนานี นานีจะได้โรลเลอร์สเก็ตวันศุกร์นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดนานีเป็นเด็กที่ดื้อ นานีก็จะได้โรลเลอร์สเก็ตวันอาทิตย์ ซึ่งนานีอยากได้โรลเลอร์สเก็ตมาแล้ว อยากได้โรลเลอร์สเก็ตมากๆค่ะ นานีก็เลยต้องทำเป็นทำตัวเป็นเด็กดีนะคะ แล้วก็ ไม่ดื้อกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะ แล้วนานีเองก็ไม่ได้ เอะใจอะไรมากกับไอ คนที่ไม่ค่อยชอบคลิปนานีนะคะ นานีก็ บางคนอาจจะไม่ชอบคลิปนานีนะ เพราะว่า นานีก็ไม่ได้พูดอะไรมากแถมพูดอะไรที่มันแบบไร้สาระนะคะ นานีชอบดูพี่แป้งสบิงมากเลย นานีนะคะ ติดตามพี่แป้งมาตลอดและอยากทำเป็น และอยาก แชทเหมือนพี่แป้งบ้างนะคะ ก็เลยลองมาใช้กับโทรศัพท์นะคะ ดูนะ ว่าตัวเองจะทำได้อย่างที่พี่แป้งทำหรือเปล่านะ แต่ว่านานี้อ่ะ นานี้อยากทำได้เหมือนพี่แป้งนะคะ นานี้อยากมีคอมเมนต์ของตัวเองนะคะ แล้วก็นานี้ก็อยากมีทุกอย่างที่เป็นของตัวเองนะคะ นานี้อยากมีทุกอย่าง นานี้อยาก นานี้อยากได้แบบว่า สิ่งส่วนตัวแบบของพี่แป้งสบิงนะคะ แล้วก็นานี้อยากได้ทุกอย่าง นานี้อยากได้ความสามารถนะคะ ความสามารถของนานี้ก็คือเต้นบัลเล่ต์นะคะ แต่ว่านานี้มาแคสเกมในวันนี้ก็คือ นานี้ชอบนะคะ ชอบในการแคสนะคะ แล้วก็ชอบใน อย่าง ตามที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ บอกเอาไว้เนาะว่านานี้อ่ะชอบเล่นเกม นานี้ไม่ชอบทำงาน นานี้ชอบ นานี้นานี้ชอบทำเป็นแบบ ขอแป๊บเดียวนะ ขอแป๊บเดียวนะแบบนี้ นานี้ก็ เสียใจอยู่นะคะ เพราะว่านานี้ไม่เคย เป็นแบบนี้มาก่อนเนาะ นานี้เคยแต่ได้แบบ ตอนแรกนะคะ นานี้ชอบมากๆเลยกับของพวกนี้นะ ตายซะแล้ว พูดเพลินเลยไม่ได้ดูเลยค่ะ ตายซะแล้วนะคะ แต่เราได้อยู่ที่สี่ค่ะ หนึ่งหมื่นห้านะคะ เดี๋ยว ขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย อาจจะได้เล่นแค่สองรอบนะคะ เพราะว่านานี้เหนื่อยมากแล้ววันนี้ นานี้ไปเรียนนะคะ แล้วก็ไปทำอย่างอื่นด้วยค่ะ เรียนทำการบ้านอ่านหนังสือนะคะ แล้วก็นานี้นะคะต้องทำ หลายๆอย่างค่ะ นานี้เรียนหนังสือทั้งหมดหกชั่วโมงนะคะ ก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะ แต่ว่ามีพักเที่ยงนะคะ แล้วก็ได้กินข้าวด้วยค่ะ วันนี้นานี้นะคะ กินข้าวกับก๋วยเตี๋ยว อาจจะ ไม่เป็นประโยชน์อะไรมากนะคะ เมื่อกี้พูดไปทำไมก็ไม่รู้ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกับนานี้วันใหม่นะ บ๊ายบาย คลิปลงนะคะ อาจจะไม่สม่ำเสมอนะคะ บางทีก็ลงวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ พฤหัสหรือศุกร์หรือเสาร์หรืออาทิตย์นะคะ เพราะว่านานี้ไม่ค่อยจะ จะ จะ จะว่าง <laughs> นานี้ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะคะ ก็เลยไม่ได้ ทำคลิปให้ทุกคน ได้ชมกันนะคะ งั้นวันนี้นานี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ แล้วก็ขอบคุณ เอ็ม ใครก็ไม่รู้อะเป็นแบบเนี้ย เราอ่านไม่ออก <laughs> ขอบคุณนะคะที่ให้เราดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็เอามาแคสได้แบบนี้ มาอัดวิดีโอได้แบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเป็นครั้งที่สาม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย